สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ก็มีการขาย Pandora Box กล่องที่หนึ่งนะแบบ Renew เพื่อนๆก็คือการเป็นการนำกลับมาขายใหม่นะครับจำนวน สองพัน กล่องด้วยกันนะฮะราคากล่องละ ห้าสิบ ลูมิหรือประมาณ หนึ่งครับต่อกล่องนั่นเองนะฮะหรือประมาณเกือบร้อยอ่ะนะครับประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทร้อยบาทนะฮะ แล้วก็หมดไปภายใน แปด นาทีนะครับถือว่าหมดได้เร็วมากๆนะหมดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่หมดพี่ป๊อปก็โพสต์ลงไปใน Facebook เนาะ อ่าหลังจากโพสต์เสร็จนะครับก็มีการทัวร์ลงมาเป็นระยะระยะนะเพื่อนนะ นะครับซึ่งเอาตรงๆผมไม่เข้าใจความหมายที่พี่ป๊อปต้องการจะสื่อเท่าไหร่เข้าใจประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือพี่ป๊อปบอกว่าอ่าความจริงมีความ ตั้งใจที่จะขายกล่องนี้อีกครั้งนึงประมาณกลางเดือนนะราคาแพงกว่านี้อีกประมาณห้าเท่านะครับ เอ่อแล้วทีนี้จะโปรโมทยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยซึ่งผมไม่เข้าใจเรื่องว่าจะโปรโมทยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าตอนนี้มันโปรโมทกล่องนี้อยู่แล้วมันขายหมดแล้วก็เลยไม่รู้จะโปรโมทยังไงหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องของอ่าการที่ทัวร์นะครับรถเมล์รถบัสมาลงเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของราคาที่จะเพิ่มขึ้นอีกห้าเท่าเนาะนะครับซึ่งอันนี้ผม no comment ละกันเพราะว่า คือ ความจริงการที่ซื้อกล่องนี้เนาะ คนก็ลุ้นว่าอยากจะได้เศษระดับ relic ซึ่งต้องบอกว่าเศษระดับ relic เนี่ยขายกันเป็นหมื่น นะครับถ้าได้มานะนะครับเรียกว่ากำไรมันสูงมากนะครับหลาย หลายพัน หลายเท่าตัวนะเออเป็นพันเท่าตัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็บางครั้งเนี่ยยอมที่จะเสี่ยง นะครับ เพื่อที่จะลุ้นอ่า ได้เศษระดับ relic นะ หรือแหวนในกล่องนี้นะครับซึ่งเป็นแหวนโชว์นะสายตกปลากับแหวนมะโลงสายไฟ นะครับซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ได้มูลมากเท่ากับเศษระดับ relic นะแต่ก็ถือว่าระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้ก็ no comment เนาะนะครับทีนี้ผมขออนุญาตแสดงความเห็นในส่วนที่ผมคิดว่าผมแสดงความเห็นได้แล้วกันก็คือ ถามว่าเออกล่องเนี่ยมันมันซื้อยากไหมนะครับมันตอนไปซื้อเนี่ยมันซื้อยากไหมผมซื้อยี่สิบกล่องนะนะครับก็คือเป็นจำนวนเงินที่ผม อ่าเรียกว่าเสียได้ยอมเสียได้ถ้าเกลือผมเสียได้ นะครับ อ่าผมก็อยากจะเตือนเพื่อนๆด้วยนะว่า ความจริงเนี่ยการเปิดกล่องกาชาเนี่ย อืม เอาตรงๆนะ มันก็คล้ายๆกับการซื้อหวยมันก็คล้ายๆกับการเป็นการพนันรูปแบบหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เอาแต่พอดีนะครับ ลงในระดับที่เรียกว่า เสียได้อะเออแบบแล้วไม่ไป เรียกว่า อ่ามีลบคือมีทำให้คนรอบข้างเนี่ยต้องเดือดร้อนเออผมใช้คำนี้แล้วกันคือเงินที่เพื่อนๆเอามาลงเนี่ยต้องไม่ทำให้คนข้างๆคนรอบข้างคนรอบตัวเพื่อนๆเนี่ยครอบครัว ลูกเต้าลูกเมียนะต้องเดือดร้อนนะนะครับส่วนจะเดือดร้อนตัวเองหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆจะต้อง อ่าเปลี่ยนจากทานอาหารหรูหรามาทานมาม่งมาม่าอันนี้อ่ะนะครับก็ไม่เป็นไรเดือดร้อนตัวเราเองนี่นะเออนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็ไหวที่ยี่สิบกล่องนะครับก็เลยจัดไปนะครับประมาณยี่สิบครับนะ ก็ ของที่ได้มาเออเอาเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปของที่ได้มานะครับก็ ถามว่าซื้อยากไหม ผมเองเข้าไปที่ตอนสองทุ่มพอดีเป๊ะเพราะผมตั้งใจมาซื้อจริงๆผมตั้งใจมาซื้อจริงๆนะครับก็ไม่ได้ซื้อยากนะก็กดยี่สิบกล่องปั๊บก็ซื้อกดเลยนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วถามว่าระยะเวลาแปดนาทีนะครับผมเชื่อว่ามันนานพอสำหรับคนที่ตั้งใจจะมาซื้อจริงๆอืมถ้าแปดนาทีจริงๆนะพอดีผม ผมก็ผมก็ดูเรื่อยๆนะตอนแรกผมกดไปเป๊ะปั๊บ <laughs> กดไปเป๊ะ กดไปปั๊บผมก็มาดูเอ้ยกล่องมันก็ยังไม่ค่อยลดเนาะแปลว่าคนไม่ได้เข้ามาสองทุ่มเป๊ะจริงๆอืมนะครับคือคือมันค่อยๆหายไปเพื่อนๆค่อยๆหายค่อยๆลดไปค่อยๆลดไปถ้าแปดนาที ถ้าตั้งใจมาซื้อจริงๆเตรียมเงินมา พร้อมที่จะซื้ออ่ะผมว่าซื้อทัน เออผมว่าซื้อทันนะครับแต่ไอ้ปัญหาที่อ่าบอกซื้ออยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะผมผมว่าปัญหาความยากคือเงินไม่พอมากกว่าสำหรับตัวผมเองนะครับความยากของการซื้อกล่องนี้นะเรื่องเงินเพราะว่าผมถือผมมองว่าราคา ค่อนข้างสูงส่วนตัวนะผมมองว่าค่อนข้างสูง แต่ถ้าถามว่า เมื่อเทียบกับกล่อง Morning Box Morning Box เนี่ยสองร้อยลูมินะ นะครับเกลือหนักกว่านี้อีกนะ เกลือนี่คือ Apple กล้วย นะครับ แอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวเลยนะคือเกลือแบบ แต่ถ้ามูลนี่คือมันมูลเลยเหมือนกันนะเออแต่มันก็มูลไม่เท่ากับกล่องนี้นะ นะครับคือมูลของกล่องนั้นเนี่ยอาจจะเป็นรองเท้า หนัง Leather Boots อาจจะเป็น Iron Greaves อย่างเงี้ยเอออาจจะเป็นเสื้อคลุมโคลกระดับ อ่า Legendary อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งมันก็มูลเลยเหมือนกัน นะครับ อ่ะแต่อันเนี้ยก็มูลเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเปิดได้เศษระดับ Relic นะนะครับหรือได้แหวนอ่ะ Epic ก็ยังแบบอ่ะโอเคอยู่อะไรเงี้ยเอาไปตีบวกเป็นระดับ Legendary ได้ซึ่งซึ่งเอาตรงๆตอนนี้ผมยังไม่อินกับแหวนระดับ Legendary นะสำหรับข้อมูลตอนนี้เท่าที่ผมมีนะ นะครับ ผมยังไม่อิน เออถามว่าผมจะไป craft ตัวแหวนระดับ Legendary ไหมนะ อ่าต้องเป็นแหวนที่แบบ ได้ออฟ เกลือจริงๆแบบจริงจัดๆนะเออผมถึงจะทำเล่นๆด้วย <laughs> ทำเล่นๆคือคือยังไม่อินนะเอาอย่างนี้แล้วกันนะนะครับสำหรับการทำตัวแหวนหงแดงนะเออเห็นหลายคนไปทำก็ก็ได้ออฟดีๆหลายๆคนนะเออก็อันนั้นดีใจด้วยดีใจด้วยแต่สำหรับตัวผมเองยังไม่อินเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่ยังไม่ทำนะนะครับ อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นอ่าเรื่องความซื้อยากซื้อง่ายผมว่าถ้าตั้งใจผมว่าซื้อได้ซื้อทัน นะครับส่วนเรื่องของดราม่ารถบัสรถทัวร์ไปลงพี่ป๊อปนะเรื่องของราคาที่จะขายกลางเดือนราคาสูงอีกห้าเท่าขออนุญาตไม่แสดงความคิดเห็น นะครับเพราะผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงมันเป็นเรื่องของ เอ่อเอาตรงๆคล้ายๆการพนัน อย่างหนึ่งนะครับการกาชาเนี่ยเปิดขึ้นมาลุ้นเนาะเหมือนซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย แทงมวยคู่ไหนจะชนะอ่ะนะครับแทงบอล <laughs> ไปแล้ว ช่อง ช่องเริ่มใกล้ติดเหลืองแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนิดเดียวเลยนิดเดียว <laughs> นะครับ อ่ะมันหลอกกันเอาเอาตรงๆอ่ะนะเพื่อนๆนะก็พูดกันตรงๆนะครับว่าอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆบางคน เสพติดการเปิดกล่องกาชานะ เออเอาจริงๆนะครับก็เอาแต่พอดีนะอันนี้ด้วยความห่วงใยจาก Crypto Rock จากใจเลยนะว่าเสพติดกันได้แต่ เอาแต่พอดี เบรกตัวเองให้ได้เบรกตัวเองให้อยู่รู้ว่าควรจะพอที่ตรงไหนนะครับไม่ให้เดือดร้อน คนรอบข้างตัวเรานะครับฝากไว้ด้วยอันนี้คือพูดย้ำหลายรอบเนาะเพราะเป็นห่วงจริงๆนะครับบางคนเสพติดการเปิดกล่องกาชาจริงๆแล้วมัน คือไปถ้าต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมาเปิดนี่ไม่เอานะเพื่อนนะนะครับเอาเงินที่มันเสียได้เสียแล้วเสียไปเอามาใช้ตรงนี้เออเพื่อความสนุกส่วนตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับอืม อ่ะโอเคเพื่อนๆมาเข้า topic นะครับว่า Crypto Rock เปิดได้อะไรล่ะนะฮะ ยี่สิบกล่องนะ เอ่อกล่องแรกที่เปิดมาเลยนะเพื่อนนะก็ตัวนี้เลยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเออ เรียกว่า save ตัวเองไประดับหนึ่ง ความจริงเนี่ยเหมือนตอนเปิดตอนนั้นเนี่ยพี่บอลนะส่งแหวนมาให้ผม เปิดยี่สิบกล่อง กล่องแรกที่ผมเปิดก็ได้แหวนเหมือนกันเออเนี่ยมาทรงเดียวกับพี่บอลเลยมาทรงเดียวกับพี่บอลเลยเปิดที่สำนัก โปรโมทสำนัก <laughs> แอบโปรโมทสำนักนิดนึงนะครับ เปิดที่สำนักนี่แหละของพี่บอลนี่ได้เป็น แหวนสองวงนะครับแล้วก็ได้เป็นชุดเป็นหมวกนะเป็นหมวกเออเป็นหมวกระดับ Legendary นะครับแล้วก็ที่เหลือน่าจะเป็นพวกพืชผักผลไม้เนาะแล้วก็ขอบคุณพี่บอลนะพี่บอลบอกว่าไม่ต้องส่งคืนนะครับขอบคุณพี่บอลมากๆเลยนะครับ พี่บอลก็เอาแต่แหวนแล้วก็เอาเครื่องแต่งกายไปนะครับที่เหลือก็ สนับสนุนบริจาคให้ Crypto Rock นะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะ ซึ่งแหวนแรกพอเปิดมาเจออันนี้ปั๊บอ่าผมก็นี่อุ่นใจนะเรียกว่า safe ละ safe ระดับหนึ่งละนะครับ เปิดไปอีกสักพักหนึ่งผมเปิดทีละห้ากล่อง เปิดทีละห้ากล่องตอนแรกกะว่าเก็บไว้ห้ากล่องเนี่ยเก็บเปิดไว้ทำคลิปดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบก็เลยเอาอะอยู่ที่ทำงานอยู่เลยเพื่อนๆเออยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยนะครับ พูดได้ไหมเนี่ย พูดไปมีคนที่ออฟฟิศมาฟังว่าไม่รู้ <laughs> มีน้องเดินมาบอกเหมือนจะปรึกษาอะไรสักเรื่องหนึ่งผมบอก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งห้านาทีพี่ขอห้านาทีนะครับ เออก็ก็เลยเอาจนสุดอ่ะเอาจนหมดอ่ะเปิดไปจนหมดนะเออยี่สิบก็เลยเอาทีละห้าห้าห้าจนหมดไปดีกว่าครับเปิดก่อนได้เปรียบนะ ถัดมาก็เลยอ่ะนะครับได้แหวน โชว์นะครับอ่า top ด้วยนะ top ทุกบรรทัดเลยเออแหวนแต่มันเป็นแหวนตกปลาไง ซึ่งผมเองก็ ไม่ได้ตกแล้วตอนเนี้ยนะครับ แต่ top ทุกบรรทัดเลยนะเออส่วนแหวนมะโลงเมื่อกี้นะ อ่า เกือบ top ทุกบรรทัดมีแค่ ตัว Monster Spawn Rate นะครับเป็นรอง top อืม ซึ่งก็โอเคนะนะครับแล้วก็ได้แหวนโชว์สองแหวนเพื่อนๆอืมนะครับสรุปผมได้แหวนทั้งหมดสามแหวนนะครับเป็นแหวนมะโลงหนึ่งแหวนโชว์สองแล้วก็นี่แหละได้หมวก บูไพจามัสนะครับ หนึ่งอัน อ่านะครับแล้วนอกนั้นก็ <laughs> เป็นผลผลิตไปนะแล้วก็มีอ่าน่าจะมังคุดนะมังคุดห้าลูกใช่ไหมนะครับก็ตกอ่า มังคุดห้าลูกก็ตกลูกละยี่สิบบาทเออใช่ใช่ใช่นะฮะ <laughs> บาดเจ็บอันนี้บาดเจ็บนะนะครับก็ถือว่าสภาพโดยรวมนะนะครับถ้าผมขายเนาะ ก็ถือว่า ถ้ามีคนซื้อนะ ถ้ามีคนซื้อความจริงก็กำไรผมผมคิดว่ากำไรนะถ้ามีคนซื้อนะเพราะว่าตัวแหวนมะโลง top ของผมอ่ะมันเป็นสายสายไม้ด้วยสาย wood นะครับ ซึ่ง มันเป็นสายที่ตรงสายพอดีเพราะว่ามันเป็นสายไฟใช่ไหมแล้วมันเป็นอ่า wood chopping ด้วยนะครับเห็นในเมกาแลนด์ขายกันอยู่สามสิบครับผมผมคิดว่าผมจะขายนะแต่ผมคิดว่าผมคงไม่ขายแพง ขนาดผมผมคิดว่าผมคงไม่ขายแพงขนาดนั้นนะ นะครับคง ขายถูกหน่อยอ่าเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ เข้าไป อ่าช่วยสนับสนุน Crypto Rock ได้นะนะครับอ่า ก็จะ น่าจะขายทั้งแหวน แหวนโชว์ top นะครับแล้วก็ตัวแหวนมะโลงเกือบ top ตัวนี้ด้วยนะ นะครับเพราะว่าผมยังไม่ค่อยอินกับแหวนนะเอาตรงๆนะ นะครับคือถ้ามันยังเป็น damage บวกสองอย่างเงี้ย อืม นะครับแล้วตัวผมเองตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไป เสพติดสายทุบฮะ เรียกว่าตอนนี้ผมบ้ากระบองมากผมบอกเลย ตั้งแต่ผมไปทำ patch Pandora ผมเข้า Pandora เนาะเออแล้วก็ผมทำกระบองเนาะ พอผมออกมาจาก Pandora ปุ๊บนะเพื่อนๆ ปรากฏว่า ผมนึกถึงตัว คอกโคบีส ผมนึกถึงตัว Shadow Lamb นะครับผมนึกถึงตัว Head Knock นะเออปรากฏว่าโอ้ย damage ผมแรงมากเพื่อนๆเหมือนผมไปฝึกวิทยายุทธที่ Pandora อารมณ์เหมือนผมไปฝึก วิทยายุทธที่ Pandora ออกมาจาก Pandora ปุ๊บโอ้ผมตีพวก monster พวกนี้นะ Shadow Lamb ไม่ต้องทานเลือดอย่างเงี้ย นะครับ หรือตัว Head Knock ก็ทานขวดเดียวมั้งนะครับแล้วก็ Coco Beast ทานไม่กี่ขวดนะครับ ถือว่า กลายเป็นผมรักสายกระบองขึ้นมาเลยตอนนี้เรียกว่า Crypto Rock สายทุบแล้วนะครับ เออประมาณนั้นเลยนะครับก็ เลยคิดว่า ตัวเองน่าจะเหมาะกับสายกระบองเพราะว่ามันไวเพื่อนๆคือคำว่าไวคือผมเน้น เข้าไวออกไวเดินไม่เยอะตีแล้วก็ออกนะครับอย่างการเข้า Pandora Map เงี้ย ผมก็เข้าไปหา monster ปั๊บตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกนะครับเบื่อก็เข้าไปหา Coco Beast นะครับไปลุ้น drop เม็ดทองกับ Coco Beast ก็แล้วกันนะครับตรงสายดีนะครับแล้วก็กินเลือดไม่เยอะมาก ไม่ต้องเข้าไปถึง Pandora นะครับ ก็คิดอย่างนี้ก็เลยว่าเออเราน่าจะย้ายมาเล่นสายกระบองสักพักหนึ่งนะครับใหญ่ๆเลยแหละนะ แล้วก็ ส่วนที่ไม่ได้ใช้งานก็คงจะขายไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจลองเข้าไปดูก็ได้นะเดี๋ยวผมคงวางที่เมกาแลนด์แหละนะครับวางที่เมกาแลนด์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ราคาก็คง เรียกว่า ถูกสุด ในเมกาแลนด์ไปก่อนละกันนะครับในสายเดียวกันนะต้องบอกว่าในสายเดียวกันครับว่าในสายเดียวกันคือว่า อ่าอย่างมะโรงเนี่ยอ่าเป็นสายไฟ top อ่าสาย spawn monster spawn rate ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่เป็น wood chopping นะเออต้องเป็น wood chopping เนี่ย เขาขายกันเท่าไหร่ Crypto Rock ลดลงมาหน่อย นะครับ ขายถูกกว่าเขานะเออประมาณนั้นเพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับแหม คลิปนี้เน้นขายของปกติขายไม่เก่งนะนะครับ <laughs> ไม่ค่อยขายของขายไม่เก่งเอออันนี้ ก็อ่าเรียกว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะนะไม่ได้ใช้ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปดูกันเผื่อใครชอบมันตรงสงตรงสายตรงอะไรก็อ่ะสนใจก็ถอยกันไปได้ นะครับอ่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะนะครับแล้วก็นั่นแหละด้วยความห่วงใยนะเอากันแต่พอดีนะครับ แล้วก็สำหรับของพี่ป๊อปนะ ก็เดี๋ยวรอพี่ป๊อปมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน ไอ้เรื่องของการกล่องที่จะต้องแพงกว่านี้อีกห้าเท่าเนาะ เออผมก็ไม่ค่อยเคลียร์นะว่าจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอ <laughs> พี่ป๊อป มันก็จะตกประมาณกล่องละห้าครับ ถามว่ากล่องละห้าครับเนี่ยแพงไหม ถ้าเอาจริงๆนะเพื่อนนะ เนี่ย ไอ้กล่อง Fantasy Box นี่มันก็ห้าครับนะ แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ครับละร้อยไง เออ กล่อง Conjuring Chest เนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับ บอกว่าโอ้เป็นกล่องที่เปิดยากเปิดเย็น ลีลาเยอะนะนะครับ เพราะว่าต้องซื้อกล่องนี้นะครับ ไปหามิล่าเราไป craft พร้อมกับพร้อมกับไอ้อะไรดัสดัสนะ ลืมอีกแล้วนะ อีกห้าขวด โอ้โห นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ พอสมควรเลยก็จะเปิดไอ้กล่องนี้ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าถามว่าแพงไหมอ่ะไปดู Fantasy Box กันนิดนึงไหมล่ะห้าครับเหมือนกันนะ กล่องนี้นะครับ เน้นไปที่เรื่องของการแต่งกายแบบสุดๆ เออ เนี่ยกล่องเนี่ยกล่องเครื่องแต่งกายเลยนะครับ มีเรื่องของ Blueberry Seed Empty Button มา เออ อันเนี้ยเกลือนะ เกลือ เกลือนะ Silver Key เงี้ย Honey Fruit Salad อ่ะ ตรงเนี้ยเกลือนะครับ เกลือนะส่วน Magic Magician Score นะ ตอนนี้ขายกันอยู่ในเมกาแลนด์น่าจะประมาณหนึ่ง cup นะ Crypto Rock เอาไปแจกเป็นรางวัลเยอะเลยนะ เออ ก็ต้องขอบคุณพี่บอลอีกแล้วนะครับ ที่พี่บอลสนับสนุนมา โอ้เยอะเลยนะ ตอนนั้นนะนะครับ เอามาแจกในกิจกรรมของช่อง Discord ของ Crypto Rock นะครับ อืมนะเนี่ยนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเครื่องแต่งกายนะ หมดเลยนะเพื่อนๆ Magician Score Angel Night Mask นะ Magician Hat นะ Helmet Gas Mask นะครับ Magician เอ่อ Sword นะครับ แล้วก็ Angel Angel Night Wing นะ อันนี้คือระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่ากล่องแฟชั่นแหละ เออ ขนาดกล่องแฟชั่นยังขายกัน ห้า ครับอะนะครับ กล่องนี้จะขาย ห้า ครับบ้างได้ไหมเออ ก็น่าเป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าเพื่อนๆก็อยากจะลุ้นเศษ relic แหละ ถ้ามันมูลเนี่ย คือมันมูลระดับหลายร้อยเท่าหลายเป็นพันเท่าอ่ะ ขายกันเป็นหลักหมื่นนะครับสำหรับเศษอัญมณีระดับ relic ที่เอามาประกอบร่างกันเป็น gem necklace เป็น pendant เป็นอะไรเงี้ยนะนะครับ อืม ก็อยากจะลุ้นกันตรงนั้นนะครับ ก็ไม่มีความคิดเห็นแล้วกัน <laughs> และแต่ถามว่าถ้าขึ้นถึง ห้า ครับ Crypto Rock จะซื้อไหม คงต้องไปดูหน้างานอีกทีนะ อันนี้เอาตรงๆ ต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คงไม่ซื้อ ยี่สิบ กล่องแน่ๆ ผมบอกเลย ร้อยครับ ร้อยครับ กี่บาทละตอนนั้นหมื่น ไม่ซื้อแน่นอน ไม่ซื้อนะครับ ไม่ไหวนะครับ อาจจะซื้อเล่นซื้อหัว กล่องสองกล่องนี่เหรอ ยังคิดเลยนะ ห้าครับ เออ อาจจะซื้อสักกล่องสองกล่อง แต่คือกล่องสองกล่องอ่ะ แล้วถ้าของในกล่องเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย ผมได้ ผมเกิดเปิดได้ mangosteen มา mangosteen ผมนี่ก็กลายเป็น เอ่อ ลูกละหนึ่งครับ อย่างเงี้ย ผมจะไหวไหมล่ะ เออ ผมก็แบบ ไม่น่าจะไหวนะเพื่อนนะ ตัดสินใจจะยากขึ้นอีกเยอะเลย ขึ้น ยากขึ้นอีกห้าเท่าตัวน่ะ เออ ขณะอันนี้หนึ่งครับใช่ไหม ยังตัดสินใจอยู่ ใช้ระยะเวลาตัดสินใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ด้วยความที่กล่องเนี้ยนะครับ ผมอ่ะไม่ได้ซื้อนะครับ เออ ตอนนั้นได้ของพี่บอลมาทำคลิปนะครับ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อเอง เออ ตอนนั้นแบบหยุดเล่นไปประมาณสี่เดือนเพื่อนๆ แล้วก็กลับมาแบบตกข่าวตกทุกอย่างตามไม่ทันไม่อะไรเลยนะครับ กลับมาเล่นอีกทีก็แบบไม่ทันละนะครับ ก็มีโอกาสได้ซื้อรอบนี้ก็เลยเอออ่ะจัดสักหน่อยจัดสักหน่อย เพราะว่ายังไม่เคยซื้อนะครับ อืม โอเคเพื่อนๆก็รอฟัง ข่าวคราวแล้วกันนะนะครับ จากทาง Official อีกทีหนึ่งนะนะครับ ตัวทาง Official แจ้งว่า ให้ติดตามเนาะ เพราะว่ากล่องหมดค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วก็น่าจะกลับมามีขายอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า อ่าแล้วกุญแจผมทำไงฮะ นะครับ กุญแจ Pandora Key ของผมทำไงฮะ ผมสะสมยังไม่ได้ถอนมาอีกหลายร้อยดอกเหมือนกันนะนะครับ <laughs> จะได้กะว่าจะไปเปิดกล่องฮะนะครับ กะไว้เปิดกล่องกลางเดือน เออ ไม่จะไม่ให้ผมเปิดหรือต้องให้ผมซื้อเป็นครับ หรือยังไงฮะ ผม ลงทุนเพิ่มด้วยนะ เออ มาสเต็กเพิ่มเลยเนี่ย เอากุญแจกับเขาเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็รอติดพี่ป๊อปละกันว่าหมายถึงยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็พี่ปอนวันนี้โอ้ไลฟ์เกี่ยวกับ Pandora Island นะเพื่อนๆ ผมว่าข้อมูลแน่นปากอะแต่พอดีผมเลิกงานสี่ทุ่มเพื่อนๆ แล้วพี่ปอนยังไม่ลงไลฟ์ผมเข้าไปดูก็เลยไปทักทายพี่ปอนนิดนึงเนาะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆออนอยู่น่าจะได้ข้อมูลกันไปแบบเต็มเหนียวอะวันนี้เห็นพี่ปอนแชร์ข้อมูลเข้ามาในเฟซบุ๊กเนาะของกลุ่มนะครับโอ้ข้อมูลพี่ปอนแน่นปักๆเลยนะนะครับ สงสัยต้องกลับไปดูคลิปย้อนหลังละนะครับ แล้วก็เพื่อนๆกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ ในช่องปอนคับ Channel นะครับนะครับ เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนสำหรับ Pandora Island สำหรับคนที่ลงสามารถลงทุนได้นะระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมอาวุธได้ในระดับหนึ่งนะ ผมว่าคุ้มค่า เหมือนเหมือนผมเนี่ย เหมือนเข้าไปฝึกปือวิทยายุทธเลย เออจริงๆ จาก Pandora Pandora Island นะ ออกมาปั๊บเนี่ย ตี monster นะครับ ที่เป็นสายกระบองชิลเลยทีนี้นะครับอ่ะลองดูกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากที่ติดตามมาจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ